สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กลับมาร้อนแรงอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเหตุการณ์ที่กลุ่มชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ได้ข้ามแนวเขตหวงห้ามเข้ามายังฝั่งไทย บริเวณโบราณสถานปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ พร้อมทั้งยืนขวางทางเข้า และผลักดันให้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ต้องเดินทางกลับ แม้เหตุการณ์จะไม่ลุกลามถึงขั้นปะทะรุนแรง แต่ก็จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และตอกย้ำความเปราะบางในประเด็นพรมแดน ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังระหว่างไทยกับกัมพูชามานานหลายสิบปี ปราสาทตาเมือนธม หรือปราสาทตาเมือนทอม เป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทหินโบราณที่มีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และภูมิรัฐศาสตร์ ตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคี ตำบลตะเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยอยู่บนแนวเทือกเขาพนมดงรัก ที่แบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา คำว่าตาเมือนเป็นชื่อท้องถิ่น ส่วนคำว่าทม หรือทอมในภาษาเขมร แปลว่าใหญ่ สื่อถึงขนาดของปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ซึ่งยังรวมถึงปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือนอีกสองแห่งตามลำดับ ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด หรือประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ปีก่อน โดยอยู่ในยุคของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งแห่งอาณาจักรขอม และอาจมีการต่อเติมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ตัวปราสาทตั้งอยู่บนโขดหินธรรมชาติที่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ โดยเฉพาะการบูชาพระศิวะ ซึ่งมีศิวลึงประดิษฐานอยู่ภายในห้องกลางของปราสาทหลัก ทั้งยังมีการคาดการณ์ว่าเคยเป็นสถานีพักค้างแรมบนเส้นทางราชมังคา ที่เชื่อมอาณาจักรขอมกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในปัจจุบัน ปราสาทตะเมินธมได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติไทยเมื่อวันที่ แปด มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา และอยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร ซึ่งได้มีแผนพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์ แม้ปราสาทตะเมินธมจะอยู่ภายใต้การดูแลของไทย และสามารถเดินทางเข้าชมได้ตามปกติ โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารดูแลความปลอดภัย แต่ความใกล้ชิดชายแดนก็ทำให้สถานที่แห่งนี้ตกเป็นจุดสนใจทางการเมืองและภูมิศาสตร์บ่อยครั้ง เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยได้นำคณะนักปั่นจักรยานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าเยี่ยมชมปราสาทตะเมือนธมโดยไม่ได้แจ้งฝ่ายกัมพูชาล่วงหน้านำไปสู่การออกแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของกัมพูชา โดยอ้างอิงจากแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน และเรียกร้องให้ไทยคืนพื้นที่ให้กับกัมพูชา ในฝั่งไทยพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ได้ออกมายืนยันว่าพื้นที่ของปราสาทตาเมือนธม ตั้งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย และกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วอย่างถูกต้อง เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความเปราะบางของปัญหาเขตแดนที่ยังไม่มีการสรุปแน่ชัด แม้ว่าทั้งสองประเทศจะมีข้อตกลงในการดำรงสันติภาพชายแดน และความร่วมมือเชิงวัฒนธรรมอยู่บ้างในอดีต แต่กรณีปราสาทตาเมือนธมกลับแสดงให้เห็นว่า ความขัดแย้งเรื่องอธิปไตยยังคงดำรงอยู่อย่างเงียบงัน และพร้อมประทุได้เสมอ เมื่อมีเหตุการณ์ใด ๆ เกิดขึ้น ผู้ที่สนใจเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธม สามารถเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ผ่านอำเภอปราสาท จากนั้นเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสองหนึ่ง ไปยังอำเภอบ้านกรวด และแยกเข้าบ้านตะเมียงอีกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ก็จะถึงตัวปราสาท ซึ่งเปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยไม่เสียค่าเข้าชม ผู้เข้าชมควรพกบัตรประจำตัวประชาชน และตรวจสอบเงื่อนไขการเข้าพื้นที่ เนื่องจากเป็นเขตใกล้ชายแดนและมีความอ่อนไหวทางด้านความมั่นคง ปราสาทตาเมือนธมไม่ได้เพียงแค่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือมรดกทางวัฒนธรรมเท่านั้น หากแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา ทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ ความเชื่อและอำนาจอธิปไตย แม้ในวันนี้ยังไม่มีข้อยุติว่าทั้งสองประเทศจะจัดการกับข้อพิพาทนี้อย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ การดูแลและอนุรักษ์โบราณสถานแห่งนี้จำเป็นต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง โดยยึดหลักสันติภาพ ความร่วมมือและความเคารพซึ่งกันและกัน เพื่อให้ปราสาทตาเมือนธมยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองในอดีต และสะพานเชื่อมวัฒนธรรมของทั้งสองชาติในอนาคต